สวัสดีครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าคู่แฝดโอเอได้มีโอกาสเข้ามาเล่นคอนเสิร์ตในกรุงเทพนะครับ ในช่วงคนบรรยากาศปีใหม่ยังบ่ซังเศร้านะครับ ยังบ่ได้ซ่านะครับ
อยู่ในช่วงบรรยากาศของปีใหม่อยู่
ครับผมก็เลยถือโอกาสมาไหว้ครูบาอาจารย์
ครับมาสวัสดีปีใหม่ครูอาจารย์
แล้วก็ แม่นครับ
ไป
เฮาก็สิไปกันเลยครับ
แต่ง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 
นี้ ภารกิจแรกของเราก็จะมาที่ บ้านอาจารย์อ้องนะครับ มือมิกระดับประเทศนะครับ
แม่น แม่นอยู่บ่นี่เรื่องนี้บ่
แม่น
โอ้บ่ได้มา10 ปีแล้วดิ กดดิ่งกดกระดิ่งก่อน
ชีวิตติดคอนเทนต์นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ หาผู้ได้เป็น
เฮ้ย
โอ้ยผมบริยานนะอาจารย์
โอ้ย คน
ผมเป็นมาแล้วผมบริยานหรอก
เป็นแต่ผู้เปลี่ยนนะ ผู้เปลี่ยนกับผู้เปลี่ยนครับ
ผมหลอก
แล้วโอ้ได้ใส่ขึ้นใส่ถุงเท้าอาจารย์
เอาเพื่อสุขภาพ
โอ้
ซับมิดนะบ่
ทำเพื่อคนดีนะ
ครับผม
บ่ บ่ครับ
และก็นี่ก็คืออาจารย์อ้องโปร99นะครับ
อันบ่ยังโควิดอีหลีติ
โอ้ยบ่เป็นหยังนะ
บัวครับ
เป็นอีหลีได้กูบ่ได้บ่เล่นเด้แอบเลย
ฮะ ฮะ
เอาอาจารย์ก็เปิดประตูก่อน
อาจารย์เศร้าแล้วกันสเมตไปก่อนไปเอาไป
ไปเฮา บ่ได้ไปกลับบ้านตัว
นะครับ นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ ของขั้นตอนการทำเพลงนะครับขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการ
โอ้ซื้อเป็นหลายๆคน
mix down หรือ mix master นะครับ
ก็บอกว่าเป็นโควิดหมู่ยังก็บ่อยาก
อาจารย์อ้องนะ มาเมื่อนี้ถือเป็นเลือกงามย่ำดีนะครับลูกศิษย์จึงหาถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่คืออาจารย์อ้องโปร99นะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงแต่ละเพลงนะครับระดับประเทศ
ของศิลปินหลายๆคน
ครับผมขั้นตอนสุดท้ายก็คือเล่านี่แหละครับ ผมที่เป็นชุดสี mix master ให้ฟังม่วนๆนะครับเมื่อนี้ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ว่าขอพรเหรอขอขมาครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผมได้
ในส่วนไหนที่คู่แฝดโอเอนะครับ ได้ล่วงเกินด้วยความตั้งใจ หรือรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะครับ รู้ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี วันนี้ขอขมาครูบาอาจารย์ขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์ให้พรลูกศิษย์ลูกหาได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาได้เลือกครับผม
ครับ
ครับผมครับ
เราอาจารย์สิเว้าเป็นบ่ล่ะ
ครับ
คำดีๆมันบ่เป็นปานใดเด้
ครับ
เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอันที่ขอขมาอีหยังต่างๆก็อโหสิให้หมดล่ะขอให้เป็นคนดีในสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป
ครับผม
เบิ่งแยง
ครับผม
ลูกน้องลูกศิษย์ลูกหาต่อไปเป็นรุ่นๆไป
ครับ ครับ ครับผมครับ ก็
โอเคขอบใจหลายๆ
ให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปีใหม่นี้แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาตลอดไปครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ไปโชคดี มากอดเอา
แก้ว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 
มันสิมากอดเอาโควิด โควิด
ผมเก่าโควิดมานำเหมือนกัน